ไม่โลกสวยหรอกครับไม่ได้ต้องการให้เกิดการสู้รบไม่ได้ทำให้เกิดสงครามแต่เมื่อมีคนมายึดบ้านของคุณเป็นระยะเวลา 3-40 ปีนี่มันก็นานชิบหายแล้ว เพราะฉะนั้นถึงเวลาเอาคืนนะช่วยกันบอกต่อแชร์ต่อไปด้วยนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวเลยนะครับว่ามีโอกาสสูงจะเกิดเหตุการณ์ปะทะกันอีกรอบหนึ่งในเร็วๆวันนี้นะครับวันนี้เรามาพบเจอกันก็แน่นอนนะครับสถานการณ์ที่บ้านหนองจานหนองย่าแก้วตอนนี้ลุกลามไปถึงในพื้นที่ของอำเภอตาพระยาแล้วนะเริ่มขยายวงกว้างออกไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีแนวโน้มนะครับว่าจุดนี้เนี่ย และมีแนวโน้มนะครับว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่อ่อนไหวแล้วก็ล่อแหลมนะครับเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์ปะทะกัน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับใช้คำนี้แล้วนะผมใช้คำนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมกดมาดูข่าวเนี่ยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปด้วยนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่จังหวัดสระแก้วเขาก็อยากให้จบนะ ถามไปทุกคนนะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วอันนี้ไม่ต้องไปคิดแทนคนในพื้นที่เลยนะเขาอยากให้จบ นะจบในที่นี้ก็คือให้มันจบให้มันรู้แล้วรู้รอดไม่ต้องมีปัญหาคาราคาซังตลอด40 ปีนะครับชั่วอายุคนเลยนะ40 ปีเพราะว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยของเขมรแดงแล้วก็มันอพยพหนีตายกันมาขอความช่วยเหลือมันเป็นทั้งโจรนะครับขโมยสิ่งของขโมยแผ่นดินของชาวบ้าน รัฐบาลที่ผ่านมาตลอด40 ปีเนี่ยไม่รู้ว่ารัฐบาลไหนบ้างนะครับกองทัพใครเป็นผู้แม่ทัพภาคหนึ่งบ้างเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหากับชาวบ้าน ชาวบ้านก็เลยหวังใจว่ารอบนี้มันจะจบ ผมทวนย้ำนะตอนนี้หลักฐานมันชัดเจนแล้ว อันไหนที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนนะคนเขมรมึงดูด้วยอันไหนที่เป็นพื้นที่ทับซ้อน เขมรใช้แผนที่1 ต่อ 200,000ไทยใช้แผนที่1 ต่อ 50,000นะครับพื้นที่มันก็เลยเหลื่อมกันอันนั้นก็ว่ากันไปอันนั้นต้องไปปักปันเราก็พูดกันแบบกลางๆนะครับพื้นที่ที่ต้องไปปักปันกันในตามหลัก JBC นะคณะกรรมการชายแดนไทยกัมพูชา JBC อันนั้นก็ว่ากันไปแต่พื้นที่หนองจานหนองย่าแก้ว บริเวณดังกล่าวที่มันมีการปะทะกันเนี่ยนะครับมันเป็นแผ่นดินไทยมันไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนเลยไม่ว่าจะใช้แผนที่1 ต่อ 200,000ที่เขมรชอบอ้างหรือใช้แผนที่1 ต่อ 50,000ไอ้ที่มึงมาแหกปากนั่นน่ะก็เป็นของไทยอยู่วันยังค่ำโอเคนะฮะทีนี้ผมทวนสถานการณ์พอเป็นของไทยปุ๊บเนี่ย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วก็คงทำงานให้คนทำงานตามหน้าที่อ่ะเพราะมันเป็นเรื่องของทหารแล้วอ่ะ ผู้ว่าสระแก้วก็เลยส่งเอกสารบอกอาเขมรมึงอพยพออกไปนะภายใน30 วันไปหาไอ้อุมเรียไตรซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยซึ่งตอนนี้ ถลอกปอกเปิกหมดแล้วเขารู้ตับไตไส้พุงหมดแล้วคือร่วมกับกำนันลีมาปลุกม็อบ เพื่อที่จะเอาที่ดินของไทยเอาไปให้นายทุนจีนสีเทามาลงทุนบ่อนคาสิโนไม่มีอะไรมีแค่นั้นมันจะขยายบ่อนคาสิโนจากปอยเปตมาที่บ้านหนองย่าแก้วกับบ้านหนองจานชัดเจนนะครับมันต้องการฮุบ ปรากฏว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ที่ผมรายงานข่าวออกไปเนี่ยนะครับไอ้อุมเรียไตรเนี่ยมันก็แถลงการกลับมา มันสวนผู้ว่าสระแก้วหน้าหงายเลยนะ มันบอกว่ามันจะไม่อพยพออก คนเขมรจะไม่อพยพออกและบอกว่าคนเขมรจะ ขอคืนพื้นที่ บ้านเรือนของเขมรที่เคยมาปลูกสร้างแล้วก็ไทยยึดเอาไว้ได้บางส่วนนะครับกลับคืนคือพูดง่ายๆมันจะกลับเข้ามา มันจะกลับเข้ามาลึกอีกลึกมากขึ้นนะจะกลับเข้ามา แล้วก็สั่งให้ไทยเนี่ยรื้อรั้วลวดหนามเห็นไหมครับ เพราะนั้นล่าสุดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางจังหวัดสระแก้วนะครับก็เลยออกหนังสือตอบโต้กลับเขมรไปในทันที ตอนนี้เราออกหนังสือให้มันมันก็โต้กลับมาเราก็โต้กลับไป โดยบอกนะครับว่าจังหวัดสระแก้วขอให้ประชาชนชาวกัมพูชาที่ลุกล้ำอพยพออกไปพ้นแนวพื้นที่อ้างสิทธิ์ตลอดแนว ก่อนการประชุม GBC ซึ่งจะจัดขึ้นอีกครั้ง ในวันที่ 10 ตุลาคมนี้นะชัดเจนไหม ก็คือเราประกาศแล้ว คือตอนนี้ไม่ต้องมีละลืมไปได้เลยไอ้30 วันนับลงมาเหลือ29 28 27 วัน ไม่มีละลืมไม่ได้เลยเพราะนั้นตอนนี้ประกาศให้มันอพยพออกทันที เขมรก็บอกว่าไม่ออก เขมรบอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาอีก จะลุกเข้ามาอีกเราก็บอกให้มันออกคุณผู้ชมชาวบ้านเตรียมตัวนะครับ เพราะนั้น สถานการณ์เนี่ยมันก็คือตึงใส่กันละ เราก็ไม่ยอมละให้มันอยู่อีกต่อไปเขมรก็จะบุกเข้ามาอีกเราก็จะไล่มันก็จะบุกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของ ฝ่ายความมั่นคงแล้วครับ เป็นหน้าที่ของกองทัพแล้ว ที่จะดำเนินการผลักดันเพราะรอบนี้เนี่ยนะชาวบ้านบอกพอละ ใจดียอมมา40 ปีแล้ว40 ปีแล้วที่ ขมขื่น นะเจ็บช้ำขมขื่นกับความรู้สึกที่เขมรเนี่ยมายึดดินแดน แล้วชาวบ้านต้องเป็นฝ่ายถูกกระทำมาโดยตลอดเพราะนั้น ไม่ได้ยุยงให้เกิดสงคราม แต่เมื่อมีโจรมายึดแผ่นดินไทย แล้วโจรก็บอกว่าจะลุกเข้ามาอีกนะ ชาวบ้านไม่พอใจแน่นอนโจรก็บอกว่าจะลุกขึ้นมาอีก คุณจะปล่อยมันลุกมาเหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องตอบโต้แล้วมันก็ต้องเอาคืน ก็ถูกแล้วนะครับที่ประกาศบอกว่าให้เขมรเนี่ยอพยพออกไปในทันทีแต่ถึงเวลาที่จะดำเนินการเนี่ยจะทำแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้อย่างไรนะครับเพราะเขาขนาดยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่นะมันก็ขว้างปาก้อนหินขว้างไม้ขว้างลักขโมยลวดหนามเนี่ยนะครับมันก็แหกปากแล้วไอ้พวกนี้มันขี้ฟ้องไอ้มันหน้าตัวเมียไงนะครับ ลบกันได้วันสองวันตอนนั้นน่ะที่ทัพภาคสองอ่ะนะมันก็รีบไปฟ้องพ่อมันละอเมริการีบไปฟ้อง UN ละอันนี้ขนาดยังไม่ทันลบกันเนี่ยนะครับก็ร้องไปฟ้องมาเล นะฟ้องญี่ปุ่นกดดันไทยให้เปิดด่านคือด่านเนี่ยลืมไปได้เลยคุณผู้ชมจบแล้ว ด่านนี่ไม่ต้องห่วง รัฐบาลเสี่ยหนูนักการเมืองใครก็ตามแต่ไม่กล้าหรอก เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผบ.เหล่าทัพประสานเสียงชัดเจนไหมผบ.เหล่าทัพประสานเสียงคือผมก็ไม่อยากพูดให้มันเกินเลยคือถ้ารัฐบาลไปเปิดด่านผมว่ายึดอำนาจ ถ้ารัฐบาลเปิดด่านนะรัฐประหารแน่นอนเพราะว่าผบ.เหล่าทัพเขาส่งสัญญาณไปถึงรัฐบาลใหม่แล้ว ว่าเขาไม่เปิดด่านจนกว่าเขมรจะไม่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทย นะไม่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยซึ่งเขมรมันยังคุกคามอยู่โดรนมันก็บินระเบิดมันก็วาง ชาวบ้านก็มาลุกล้ำดินแดนแล้วก็ออกประกาศว่าจะรุกเข้ามาในดินแดนของประเทศไทยเพิ่มเติมเพราะนั้นลืมไปได้เลยเราเลิกพูดละเลิกด่านไม่ต้องไปใส่ใจไออินฟูเขมรซึ่งมันหิวแสงนะมันบอกว่ามันไม่เปิดด่านปิดด่านโอ้โหไอฮุนเซนไอฮุนมาเน็ตมันอยากเปิดด่านจะตายหาไอสมเด็จที่เป็นประธานสภาผู้หญิงอ่ะมันยังไปโวยวายในที่ประชุมสมัชชารัฐสภาอาเซียนที่ประเทศมาเลเซียกดดันประเทศสมาชิกอาเซียนให้ไทยเปิดด่านน่ะ เห็นยังเพราะนั้นเนี่ยเขมรมันอยากเปิดด่านผบ.เหล่าทัพเราจุดยืนชัดเจน แล้วผบ.เหล่าทัพเนี่ยก็มีจุดยืนชัดเจน สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ด้วยนะที่ไม่อยากให้เปิดด่านเพราะฉะนั้นด่านเนี่ยปิดยาวๆเลย ไม่ได้ทันเปิดรัฐบาลชุดนี้ ไม่ต้องห่วงครับนะแล้วก็รัฐบาลก็ต้องมีมาตรการไปดูแลเยียวยาพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบให้เรียบร้อยอันนั้นคือเป็นหน้าที่ของรัฐบาลใหม่ที่จะเข้าไปดูแลเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีสิทธิ์เลยนะที่จะไปพูดคำว่าเปิดด่าน ถ้าพูดปุ๊บเนี่ยโอ้โห เสียคะแนนความนิยมแน่นอนเพราะว่าต้นปีหน้าประเทศไทยก็เลือกตั้งแล้วไง คุณผู้ชมไม่เกินกลางปี ต้นปีหน้าประเทศไทยก็เลือกตั้งแล้วเพราะฉะนั้นนักการเมืองไม่มีทางเปิดด่าน ด่านปิดยาวแน่นอนนะครับแล้วจังหวะนี้ก็ ล้อมรั้วไปเรื่อยๆแล้วก็มีมติออกมาแล้วเพราะฉะนั้น สถานการณ์เรื่องเปิดด่านเนี่ยเราไม่ต้องไปคุยละใครมาพูดตอนนี้ไม่มีประโยชน์นะก็เหมือนกับ ออกมาพูดแล้วก็เสียหายตัวเองลืมไปได้เลย พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่แน่นอนครับมันมีผลกระทบเกิดขึ้นก็ต้องหาทางออกให้กับชีวิต รัฐบาลเองก็ต้องหาทางที่จะ เข้าไปดูแลช่วยเหลือ นะ support อะไรก็ว่ากันไปเพราะว่าอันนี้ผมพูดตามความจริงไม่ใช่ความคิดเห็นก็ผบ.เหล่าทัพประกาศออกมาขนาดนั้นเนี่ยมันจะไปเปิดด่านได้ไงเอาอะไรไปเปิด นะจะไปงัดกับผบ.เหล่าทัพเหรอ อะไรเนี่ย ท่านยุคลฟังผมบ้างครับห่วงเดียวกันครับก็ว่ากันไปนะฮะก็มีอะไรก็ส่งเข้ามาแล้วกันมาครับผมก็เป็นทันอ่านคือการที่ผบ.เหล่าทัพประกาศจุดยืนชัดเจนก็คือไม่เปิด เพราะนั้นพอไม่เปิดปุ๊บเนี่ยพื้นที่ ภาคหนึ่ง กับพื้นที่กองบัญชาการของตราดกับจันทบุรีที่อยู่ในมือของกองทัพเรือ นะก็ต้องมีสองพื้นที่ละตอนนี้ ตราดกับสระแก้ว คุณก็ต้องยึดคืน ยึดคืน เพราะนั้นเราจะยึดคืนมันก็จะเอาเพิ่ม เพราะนั้น พอมันปะทะกันอ่ะ มันปะทะกัน ข้อเสนอมันคุยกันไม่ได้ เราจะเอาคืน มันจะรุกเข้ามาเพิ่มก็มีโอกาสรบกันนะครับ อันนี้มีความเป็นไปได้สูง เพราะว่า เดี๋ยวทหารก็ต้องลุกเข้าไปอ่ะ ในเมื่อผู้ว่าสระแก้วประกาศแล้วเนี่ยให้เขมรอพยพออกไปในทันที ออกไปในทันที มันไม่ออกเราก็ต้อง ใช้กำลัง ไม่โลกสวยแล้วครับ ไม่ได้ต้องการให้เกิดการสู้รบไม่ได้ทำให้เกิดสงครามแต่เมื่อมีคนมายึดบ้านของคุณเป็นระยะเวลา 3-40 ปีนี่มันก็นานชิบหายแล้ว เพราะฉะนั้นถึงเวลาเอาคืนนะช่วยกันบอกต่อแชร์ต่อไปด้วยนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวเลยนะครับว่ามีโอกาสสูงจะเกิดเหตุการณ์ปะทะกันอีกรอบหนึ่งในเร็วๆวันนี้นะครับ